เคยไหม คอแห้งผาก แดดร้อนเปรี้ยง แล้วเจอแหล่งน้ำแต่เอื้อมไม่ถึง นึกภาพตามนะ อีกาตัวหนึ่งกระหายน้ำแทบขาดใจ บินวนไปวนมาหาหยาดน้ำสักหยด มองไปทางไหนก็เจอแต่ความแห้งแล้ง จนในที่สุดสวรรค์ประทาน เห็นโอ่งน้ำใบหนึ่ง แต่ปัญหาคือน้ำในโอ่งเหลือน้อยนิดเดียว จะมุดหัวลงไปก็ไม่ถึง ท้อแท้เลยใช่ไหม แต่อีกาตัวนี้ไม่ยอมแพ้ สมองเริ่มทำงาน มองไปรอบๆ เห็นก้อนกรวดเล็กๆ เต็มพื้นไปหมด ปิ๊ง ไอเดียเจิดจ้า อีกาเริ่มคาบก้อนกรวดทีละก้อน ทีละก้อน แล้วหย่อนลงไปในโอ่ง จินตนาการตามสิ ก้อนกรวดเพิ่มขึ้น น้ำก็ค่อยๆ สูงขึ้น สูงขึ้น จนในที่สุดถึงปากโอ่ง อีกาไม่รอช้า รีบจิบน้ำดับกระหายจนชื่นใจ ดื่มด่ำกับความสำเร็จแล้วบินกลับบ้านไปอย่างมีความสุข เพราะอะไรรู้ไหม เพราะความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไงล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ชีวิตไม่ได้สวยงามเสมอไป บางครั้งเราก็เจอคนที่เข้ามาพร้อมคำหวาน ลองนึกภาพ อีกาตัวหนึ่งคาบชีสชิ้นโต บินอย่างสบายใจ เจ้าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เห็นเข้า น้ำลายไหลย้อย คิดในใจทำยังไงดีถึงจะได้กินชีสชิ้นนั้น จิ้งจอกเดินไปใต้ต้นไม้ที่อีกาเกาะอยู่ เริ่มประจบประแจง ท่านอีกา ข้าได้ยินมาว่าท่านเสียงเพราะมาก อยากฟังท่านร้องเพลงให้ข้าฟังหน่อยได้ไหม อีกาได้ยินคำชมก็เคลิ้ม เปิดปากร้องเพลงสุดเสียง ชีสหลุดจากปาก จิ้งจอกรีบงับชีส วิ่งหนีไปพร้อมเยาะเย้ย ฮ่าฮ่าฮ่าข้าหลอกท่านได้สำเร็จ ใครอยากฟังเสียงท่านกัน ข้าแค่อยากได้ชีส อีกาได้แต่ยืนงงบนต้นไม้ น้ำตาคลอเบ้า จำไว้เลยนะ อย่าหลงเชื่อคำเยินยอ เพราะบางครั้งคนที่เราคิดว่าหวังดี อาจกำลังหวังผลประโยชน์จากเราอยู่ก็ได้ แล้วคุณล่ะ เคยเจอสถานการณ์แบบไหนในชีวิตบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะ และถ้าชอบเรื่องเล่าสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย